ท่านไม่สามารถทนต่อความร้อนจากสายเลือดของข้าได้หรอก จากนี้ท่านจะต้องทนทุกข์กับคำสาปแช่งแทน หากท่านไม่สามารถนำสายเลือดของข้ากลับมาเคียงข้างข้าได้ ข้าก็จะขอสาปแช่งท่าน จะไม่มีผู้ใดเข้าใกล้ท่านได้อีกนับจากนี้ไป หากมีผู้ใดเข้าใกล้ท่าน เขาก็จะต้องถูกแผดเผาเป็นเถ้าถ่าน ส่วนเจ้าคงคา เจ้าไม่สามารถช่วยให้น้องสาวเจ้าหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งนี้ได้ ดังนั้นข้าจะขอสาปแช่งเจ้า ให้สายน้ำของเจ้าสกปรกทุกเมื่อเชื่อวัน ผู้คนบนโลกจะต้องมาชำระล้างบาปด้วยน้ำของเจ้า
แบบนี้มันไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอ ใช่ ข้าไม่อาจทำหน้าที่ให้สำเร็จได้ แต่พวกเราก็ได้พยายามอย่างสุดกำลังแล้ว พวกเราทำไปด้วยใจบริสุทธิ์ เหตุใดจึงสาปเรา
นั่นเป็นเพียงความคิดเห็นของเจ้า ถ้าหากเจ้าต้องการให้คำสาปเปลี่ยนเป็นพรแล้วก็ ข้าจะให้แนวทางในการแก้ปัญหาแก่เจ้า จำคำพูดของเจ้าได้ไหมอัคนีเทพ
กระหม่อมต้องประทานอภัยมหาเทพ กระหม่อมพยายามอย่างสุดกำลังที่จะปกป้องดวงแก้วของพระองค์ แต่ทว่ากระหม่อมไม่สามารถทนต่อพลังความร้อนได้
แม้นั่นจะเป็นคำสาปแช่ง แต่ความรู้สึกที่มีต่อท่านนั้นบริสุทธิ์ ฉะนั้นมันจึงแปลเปลี่ยนเป็นเหมือนดั่งคำพร ตอนนี้ท่านจะไม่สามารถดื่มอะไรได้อีก เพราะไฟในตัวท่านนั้นจะกลายเป็นเปลวไฟอันศักดิ์สิทธิ์ และนามของท่านจะเป็นที่รู้จักของผู้คน ส่วนเจ้าจำคำพูดของเจ้าได้ไหมคงคา
ลึกๆในใจของข้าก็มีความปรารถนาที่จะเป็นมารดาของเด็กน้อยนั้นความเจ็บปวดอาจส่งผลต่อการกำเนิดของเขาแต่สิ่งนี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้
ตอนนี้เจ้ามีพลังอำนาจช่วยผู้คนให้พ้นบาป ผู้คนจะยินดีปรีดาและเป็นสุข และด้วยเหตุนี้โลกจะต้องสรรเสริญเรียกเจ้าเป็นพระแม่ของพวกเขา สายน้ำของเจ้าจะถูกนำไปอาบเพื่อชำระโลกให้บริสุทธิ์ ทุกวันนี้มีเพียงมหาเทพที่ผู้คนสรรเสริญ แต่จากนี้ทุกคนจะต้องสรรเสริญและบูชาพระแม่คงคาด้วยเช่นกัน
ข้าขอโทษ ที่ข้าไม่เข้าใจความหมายของเจ้า ข้ารู้ดีว่าความเจ็บปวดของมารดาที่อยากมีบุตรไม่ต่างจากคำสาป แต่ข้าลืมไปว่าโลกไม่สามารถจะสาปแช่งพวกเขาได้หากพวกเขามีความตั้งใจดี
ใช่ ความเจ็บปวดเพราะข้าต้องสูญเสียบุตรของข้าไป แต่ข้าไม่ได้มีหน้าที่ของแม่เพียงอย่างเดียวข้าเป็นมหากาลีด้วย พระแม่กาลีคือข้า การเป็นแม่ไม่สมควรทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับลูกของตนเอง และข้าจะไม่มีวันทำร้ายบุตรของตัวเองเด็ดขาด